สวัสดีครับ Jupiternice วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์กันอีกหนึ่งวันแล้วนะครับผม ก็วันนี้ดูบรรยากาศ ของตลาดนี่รู้สึกแบบจะ มันฝนจะตกกันดูดิเห็นเส้นแบ่งแล้วนี่ปะ แล้วข้างบนนี่ก็แบบเริ่มมืดแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับไป มาเรามาดูร้านเจ๊ปากันดีกว่านะครับเจ๊ปาสวัสดีครับผมครับ ทีนี้น่าจะพอมีอยู่นะ เห็นกล้องเยอะหลายตัวเลยใช่ไหมน่ะ
งานกล้องเยอะ
โอ้โหกล้องเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับ อันนี้มันอันนี้ไงที่เครื่องเสียงที่เสียบกันตอนนั้นปะ iPhone ป่ะ iPhone 4อย่างงี้นะ เนาะ มาเสียบ iPhone 4ตรงเนี้ย นี่ก็ละลำโพงก็เปล่า อะไรนอนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน มันเป็นพัดลมแอร์พัดลม มีเน็ตบุ๊กด้วยอ่ะใช่ไหม อ๋อ เน็ตบุ๊ก500อ่ะเราถือกล้องนะ
อะไรนะคะ
เนี่ย มันไม่มีสายชาร์จนะเน็ตบุ๊ก500ทุกคน อ่ะ ของซัมซุง500
ขอ850ได้ไหม
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น อะไรไม่รู้
สลิป
มาเครื่องชั่งอ่ะ มาเครื่องชั่ง แล้วก็ นี่อะไรไม่รู้ ไม่เป็นไร มันเป็น
พี่ซื้องานหูฟังเหรอ พี่ซื้องานพวกหูฟังเหรอคะ
เครื่องวัดอะไรสักอย่างเลยแต่ให้กลับมาก็ได้แต่ไปดูทุกกล้องดีกว่า
ไหน
เต็มเลยอ่ะ กล้องเยอะมาก อันนี้อะไรนอคาซิโอ คนลองแกะแน่ๆเลย อ๋อเครื่องคิดเลขอ่ะ โหเครื่องคิดเลข
สมัยไหน
มันพิมพ์ได้ด้วย หมายนี่ละมั้ง อ่ะเก็บอะไรก็ได้ ประธาน เมื่อกี้เห็นอะไรแบบนี่ไง นี่ไอพอดก็อะไรโฟน3ไอพอด น่าคนลองแกะไอพอดเลย แล้วก็เดี๋ยวภาพให้เจฟัง นี่ก็ iPod นะทุกคน iPod 250อ๋อ iPod 1เอา iPod 2อ่ะ
ไม่รู้อะ
8 จิกเหมือนกัน250ตอนนี้300อันนี้ใหม่อยู่เลยนะ อ่ะใส่ไว้ให้เจ๊ปาก่อน อะไร มีหลายอย่างอยู่น่าสนใจอ่ะเดี๋ยวเราดูก่อน ไล่มาทีละอย่างเดินจากฝั่งนี้กันแล้วกันโอ้ย อ่ะมาครับ ค่อยๆนั่งนะนั่งแรงไม่ได้แต่หงายหลัง <laughs> แต่หงายหลัง
ช่วยบอกให้หน่อยนะว่าเป็นงานขายตามสภาพนะคะ
ได้ครับได้ขายตามสภาพใช่ไหมได้ครับผม ว่ารอบแล้วมีคนถามหาตัว iPhone นะเพราะยังตอนนั้นยังใช้ได้ไงเยอะมากเหมือนกัน
ค่ะก็ต้องแบบมาวัดใจไปอะค่ะ
แต่ว่า ใช่ครับถ้าของเนี่ยก็เป็นงานขายตามสภาพทุกคนเนาะ แต่ส่วนมากก็
ใช้ได้
60 อ่ะ 60% อ่ะให้ได้ เดี๋ยวดูการ์ดจอตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าผมเอาไปหลายตัวแล้วไงก็พอได้นะเพราะการ์ดจอตัวนี้ น่าใน GTX 550 Ti จะเป็นตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวเนี้ยอ๋อ350นะ ใช่ไหม
ใช่
GTX 550 Ti 350ตัวพวกนี้ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่หรอกไอตัวการ์ดจออ่ะเพราะว่าเขาเปลี่ยนนะถึงเวลาตกรุ่นพวกเขาเปลี่ยนออกนะเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนออก แล้วเวลาผมเอาตัว750ไปก็ใช้ได้อยู่ ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะมีอะไรอีกบ้างนะครับ อันนี้พอร์ตต่อสายแลน แล้วก็พอร์ตสายแลนเหมือนกัน เนี่ยนาฬิกา เห็น มีบอกว่ามีนาฬิกาโอ้ขาตั้งกล้องรุ่นแบบ เก่ามากอ่ะเออดิเหล็กแท้เลยอ่ะ
ใช่น้ำหนักดี
เออหนักมากเลยผมว่า เออ โอ้ ใครแบบ สายคลาสสิกอะนะ สมัยนี้มันหนักเงี้ยมัน พกยากไง เนาะสมัยเนี้ยต้องแบบเบาๆพลาสติกอะไรเงี้ยแข็งแรง ABS อะไรเงี้ยนะ ทุกคนมาไล่ดูอีกนะกันนะครับ เนี่ยใครหามาเลนก็มีนะทุกคน นะเป็นเลนกล้องฟิล์มอันหนีบนะหนีบเอ้นะไม่ซิปล็อกอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับต้องค่อยๆดูนะใจเย็นๆทุกคน มันเยอะมากนี่ก็กล้อง ฟิล์ม กล้องฟิล์มก็เยอะเหมือนกันนะนี่ได้เป็นอะไรตัวอะไรกล้องฟิล์มนะตัวเนี้ย อ่ะ อันนี้ของ มินอต้า เหมือนกันตอนนี้ก็กล้องฟิล์มเหมือนกัน กล้องฟิล์มก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็กล้องฟิล์มเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเลนส์ fix ติดอยู่กับตัวเครื่อง นี่อะไรไม่รู้โซนี่ นี่อะไรไม่รู้โซนี่
เครื่องปาล์มอะไรของ
ใช่ปะ
ปาล์มเหรอ
อ๋อเครื่องปาล์ม
ปาล์มอะไร
โซนี่ ไม่มี GPS Garmin ด้วยดูดิ นี่ไอ้ว่านี่ซาบอปะดูดิ ดูตรงไหน
ไอว่า
ไอ้ว่า
นี่มันซาเปาเหรอ
อ๋อนี่สวยเลยเนี่ย มีเทปอยู่ข้างในด้วยนะดูเจ๊นะ เครื่องสวยอยู่เลยข้างเนี้ย
ใส่
นี่มีเทปข้างในด้วย แล้วรุ่นนี้น่าจะใส่ถ่านหมดแล้ว สมัยนั้นอะ
น่าจะ
อุบายฝึกจิตโห เก่ามาก เนี่ยทุกคน ของไอ้ว่า300อ่ะ
ไม่ใส่ถ่านตรงไหนอะ
แบตเตอรี่มันเหรอ นี่ปะนี่ปะนี่ปะ นี่ปะ
เอาใส่แบตเป็นแบตเหรอ
แบตเตอรี่อ่ะ
อ๋อไม่มีแบตเหรอ
อ๋อเขาเป็นแบตเตอรี่เขาเป็นแบตเตอรี่ เครื่องสวยอยู่เลยไอ้ว่าตัวเนี้ย มาดู GPS Garmin เนี่ย ตัวนี้เป็น ดูก่อนนะ ปกติต้องอยู่ไหน มันจะมี
จะมีโค้ดเป็นตัวเลข
โค้ดตัวเลขบอกไงวะ
ถ้าไม่มีก็ มันต้องเปิดเครื่องก่อนถึงจะรู้อ่ะ
อ๋อ น่าจะเป็นตัว
มันจะโนวี่
ถ้ามันเป็นตัวจับ อย่างเงี้ยน่าจะเป็นตัวใหม่อยู่นะเพราะมันเป็นโนวี2 2E 2I อะไรไม่ปะ มันต้องมีโค้ดอ่ะต้องรู้โค้ด300ทุกคน GPS Garmin อ่ะ โอเคใช้ถุงก่อน
อันนี้เก็บ
อันนี้เก็บก่อน มีอะไรอีกฝั่งนี้ ก็หูฟังก็มีเลยดิ อันนี้สายชาร์จ PSP แท้ ใช่เปล่า มีโลโก้โซนี่ด้วย100นะครับ สาย PSP นี่สายอะไรเจ๊
สายอะไรก็ไม่รู้
อ๋อติดเสียบอันนั้นไปแอปไป แอป เรียกว่าอะไรนะแม็ก อ๋อไม่เครื่องแม็กป่ะสายชาร์จมันอ่ะผมว่าใช่นะ
ไม่แน่ใจเลย
น่าจะ <laughs> คิดว่าน่าจะ
ได้มาสี่เส้น
ต้องใช่แน่ๆใช่ไหมอ๋อ สี่เส้นใช่ไหม นี่อะไรเนี่ย อ๋อนี่หัวเว่ยแกดูแกให้หน่อย
ของหัวเว่ยเหรอ
อ๋อเป็นอะไรนั่นน่ะ ไม้เซลฟี่โอเค แล้วก็เมื่อกี้เห็นอะไรแวบหนึ่งผ่านตาไปนะ อะไรนะ นี่ก็ไม่ใช่ โอเค แล้วก็กล้องดิจิตอล เฮ้ย Sony Cyber-shot กล้องนี่เล็กดีนะ
สลิมสุดสลิม
แบบบางๆอ่ะ500ทุกคน เออ
ลองเปิดเครื่องดูเผื่อมีไฟ
ลองปกติมันเปิดนี้ปุ๊บก็จะปุ๊บเลยใช่ไหมถ้ามันมีไฟอะนะแต่มันน่าจะแบตเตอรี่หมด สวยดีโซนี่ตัวเนี้ย500มีกระเป๋าให้ด้วยไหมน่ะ อ่ะ รีบมาแล้วครับของมีจำนวนจำกัด <laughs> ของมีจำนวนจำกัดมีอย่างละชิ้นเท่านั้นแหละ <laughs> อ่ะมีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ อะไรเนาะ
เหมือนอันนั้นเมื่อกี้ปะ
อ๋อเหมือนนั้นนะมาเจ๊ไอตัวเหมือนตัว โน้ตบุ๊กตัวนั้นปะลองแกะให้ดูหน่อย
ใช้ได้ค่ะ ไปดูอ่ะเห็นไหม
เอาเสียงเหรอ
งานขายตามสภาพค่ะ อะไรนะคะ งานขายตาม
อ่ะแกะดูปะ อ๋อประมาณว่าเป็นเหมือน
กึ่ง
Android ด้วย เออ600อะทุกคน น่าจะเป็นเหมือนโน้ตบุ๊กแต่ว่าน่าเป็นแท็บเล็ต
เหมือนเปลี่ยนคีย์บอร์ด
Android ด้วย ใช่ไหม
ไม่ได้เทเลยค่ะ
ได้ไหม อ่ะไปก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวรีบดูต่อไป งานนาฬิกา โอ้ไม่เยอะเหมือนกันนะวันนี้ดูไปดูมาเหงื่อผมเริ่มตกแล้วเนี่ยร้อน <laughs> ร้อน เจ๊ปาบอกครับพี่จะร้อนขนาดนี้พี่ก็ไปอาบน้ำเถอะ
อ่ะ
<laughs> เอาผมดูแผ่น PS4 หน่อยนะครับ
อ่ะ
อ่ะ ครับผม หน้าแผ่น PS4 ก็มีทุกคน
อ่ะเช็ดเหงื่อ
คุณลองเปิดหน่อย
นี่ไง นี่คู่มือเหรอ
อ๋อ แผ่น PS4 FIFA 2018นะทุกคน300เองอ่ะ แผ่น PS4 แล้วก็มี
ขายอย่างนั้นเลยค่ะ
อ่ะเจ๊ครับ อ่ะ แล้วก็มีนั้นเลยปะไอ้ข้างนอกฮาร์ดดิสก์ปะ อ๋อมี2ตัวใช่ไหมครับ อ๋อ เหลืออยู่2ตัวแล้วทุกคนไอ้ข้างนอกฮาร์ดดิสก์ ต่อ กี่จิกอะทุกคน500จิกปะ
อันนี้ไม่บอก
ประมาณ500จิก ไม่บอกใช่ไหม อ่ะ จะห้ามคืนครับ แล้วก็ นาฬิกา อันนั้นปะ
สีฟ้า
ต้องสี อ๋อไอ้นี่นาฬิกาอะไรน่ะดูดู หนักมากเลยนะ
เออมันหนักอ่ะ
เออ
อ๋อมันจอไปต้องไปเปลี่ยนผ่าน
โหนาฬิกาได้1,000เลยอะทุกคน
มีซ่อนเหรออ่านว่า
ไม่รู้อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
มันน่าจะมีอะไรดีอ่ะเพราะว่ามันราคามัน นี่เลยนะ
ผ่านไปหมด
ผมไม่รู้จักเหมือนกันว่านาฬิกา ยี่ห้อของไอ้
นีซ่อนเหรอ
นี่อันนี้สั้นนะ
เออไม่รู้ว่าอ่านประมาณนั้นแหละ
เออแต่มันหนักมากเลยนาฬิกาเนี่ย
ใช่ของงานเกาหลีมั้งคะ
อ๋อ เอออ่ะใส่ให้ดีนะ โอ้ยเหงื่อเริ่มแตกแล้ว อึ๊บ นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น โพล่า
ต้องดูเมื่อกี้เปล่าไม่ได้ดู
อ๋อจอแตกอาเจ ครับผม น่าจะ มีประมาณนี้อ่ะเนาะอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบแท็บเล็ตกึ่งนี่หูฟัง อันนี้อะไรจ้าโอ้โห เดี๋ยวดูก่อน
มีสายชาร์จให้ด้วย
มันใส่ใช้เลยใช่ไหมโอเคกัน มันคืออะไรอ่ะเจตอนนี้
PSP Go ค่ะ สไลด์ขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ติดเลย
เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ สไลด์จอดันขึ้น
<laughs> อ๋อ อ๋อ PSP Go ทุกคน เออ เนี่ย1,400ใช้งานได้ทุกคน ตัวนี้น่าจะโหลดเมมโหลดเกมได้เหมือน PSP ตัวธรรมดานะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็มาต่อเจ๊ปาเองนะครับ <laughs> มาต่อเองแล้วกันนะ
มีสายชาร์จ
มีสายชาร์จให้ด้วยปะ อุปกรณ์ครบมีสายชาร์จด้วยนะครับ อ๋อ ตัวนี้ก็ใช่ใช่ไหมมันเหมือนกันป่ะเจ๊
รูเหมือน คนละตัวกันค่ะ
กัน
อ๋อ แต่ว่า
แต่ว่ารูมันเสียบกันได้ อันนี้มันเป็นของ หัวมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ โอเค เป็นหัวแบนนะ PSP Go เออ
เป็นไรอะคะ
อันนี้มัน
เพราะว่ามันเป็นขายโทรทัศน์รุ่นใหม่อะค่ะ
สเปคมัน ต่ำกว่าพวก PSP นั่นเหรอ
อ๋อ
เป็นแม่เหล็ก
เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่ามันจะเล็กกว่าไง PSP ปกติมันจะใหญ่อะนะ PSP ปกติมันจะใหญ่แล้วแต่ว่าไอ้ตัวโกเนี่ยมันจะเล็กกว่า
ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่ามันใหม่กว่า
อ๋อใหม่กว่านะไง
ค่ะ
PSP Go
ตัวนี้200
1,400
ให้ 600แล้วกันค่ะ
ใช้ได้ปกตินะ
เออเล่นได้ปกติแหละ ก็ถ้าใครอยาก ได้ก็ลองเข้ามาสอบถามทางร้านเจ๊ปาได้นะครับ1,400ถ้ายังอยู่อะนะ ผมปล่อยคลิปนี้ไปถ้าอยู่ก็อยู่ ถ้าไม่อยู่ก็ไปแล้ว อ่ะเจ๊ครับ
ใส่ถุงไม่ต้องใส่
ครับ หมดหรือยัง แล้วนาฬิกาอะไรมันต้องดู
อันไหน อันนี้
รับโอนนะคะพี่
ลองดูเครื่องอัดเสียงมาหน่อยเนาะ เครื่องอัดเสียงเครื่องเสียงนะครับเจ๊นั่นแหละ
คะ ค่ะ
ครับ
ชัดเจนนะ
อัดเสียงให้หน่อยเดี๋ยวขอดูเครื่องอัดเสียง ตอนนี้แป๊บนึง อ๋อโซนี่ทุกคน มันสไลด์เป็น USB ได้ด้วยนะ นี่ไง นี่ไง
อ๋อเสียบได้ด้วย
ใช่
เสียบคอมเลยอย่างนี้
ใช่
เอาเพลง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฟังเพลงได้ไหมอ่ะเสียงอย่างเดียวเหรอ
น่าจะฟังเพลงได้นะ
ถ้าฟังเพลงได้ก็
อันนี้มันช่องเสียบไมค์ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้มันมอนิเตอร์เสียงหรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ บางทีเวลาเราอัดเสียงเข้าไปปุ๊บเราอยากฟังด้วยอะไรเราต่อไมค์ข้างนอกเงี้ยแล้วก็ฟังเสียงที่เราพูดเลยว่าเสียงมันหายหรือเปล่า น่าสนใจอยู่เลยของโซนี่ เท่าไหร่เจ๊ตอนเนี้ย อ๋อ500ทุกคน น่าสนใจนะมันถือว่าอยู่ในแบบ รุ่นที่ใหม่อยู่นะ น่ะเมมยังใส่เป็น micro SD เลย นะ
รุ่นใหม่อยู่
รุ่นใหม่จะเป็นเมม micro SD นี่ไงก็ติด เซ็ต เวลา
ติดได้ด้วยติดเหรอมีไฟด้วยเหรอ
ได้ใช่ เวลาเสร็จก็วางเสร็จก็กด low battery เพราะไอ้ตอนนี้มัน น่าสนใจอยู่นะ
2 จิกนี่คือ
ในเครื่องไงก็สอง
ไอ้เครื่องแต่ใส่เมมได้
ใช่ เจสี่ได้ไหมครับ
ค่ะ
สี่ได้ไหม
สี่ได้
อ๋อจริงๆน่าจะสามได้ <laughs> ไปไกลเลย เดี๋ยวพับเลยก่อนนะเดี๋ยวมันจะตัวเสียงตัวเนี้ย
เฮียสั่งมาบอกว่าได้
อ๋อ
นี่คืออะไร
ไอ้อะไรล่ะ
กามินอะ
เฮ้ยการมีอะไรล่ะ
ทัชสกรีนเหรอ
อ๋อ
หรือยังไงอ๋อไม่มีปุ่ม
น่าจะเป็นนั่นป่ะ ตัวไอ้แบบจับความเร็วจักรยานป่ะ
ไม่แน่เอาไปติดตรงแฮนด์
อ๋อมันทัชสกรีน
<laughs>
ตัวนี้อะไรไม่รู้คนของการมินอ่ะมันอะไรเนี่ยนะ อ๋อนี่ไงเนี่ยมันมีปุ่มเขาอยู่นี่ไง
อ๋อ
เออ น่าจะติดจักรยานแหละ ใช่ไหม มีความเร็วรอบมีความเร็วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะใส่ถุงให้ เจ๊ปาก่อน
นี่พี่ชาร์จแบตไม่มีเหรอ
ได้มาอย่างนั้นเลยค่ะพี่ ค่ะ
ก็แล้วก็
หนูได้มาเพียวๆอย่างนั้น
นั่นนี่อะไรไม่รู้น่ะ
งานขายตามสภาพอะค่ะพี่
โซเคนเหรออ๋อนี่เป็นดีวีดีมั้งเหรอ เอายกขึ้นมาอ่ะ
อันนี้วางนี่ อ๋อมันติดกันเลยเหรอ
ติดกันเลยเนี่ยเป็นเครื่องเล่นดีวีดีป่ะ นี่เครื่องเล่นดีวีดี
เอาจองานได้ปะอ๋อนี่ไง
อ๋อมีฐานวางเลยไง
ต้องอย่างนี้เหรอ
<laughs> สไลด์ขึ้นปะนี่ไง
เอออ๋อใส่แผ่นตรงนี้
นี่ไง แผ่นเสร็จตรงนี้เสร็จปั๊บแล้ว
เอาแผ่นใส่แล้วก็สไลด์ปิด
ก็สไลด์ปิด เขาท่านะเวลาไว้ตั้งในรถยนต์อะไรเงี้ยตึกเข้าไปใช่ไหม
<chuckles>
สไลด์เปิดสไลด์เปิดใส่แผ่นนะแล้วก็ปิด
หนักเหมือนกันนะ
เขาท่านะ เนี่ยดูเลย
<chuckles>
สไลด์เปิดจ้ะ สไลด์เปิดปั๊บแล้วก็พอก็สไลด์ปิด
ปุ่มนี่กดอะไรไม่รู้อะ
ใช่350ทุกคนดูดิ ถูกมาก อ่ะเอาตัวเก็บก่อน
อ่ะ
อากาศมันร้อนนิดนึงนะครับต้องทำใจนะ เนี่ยอะไรเนาะ
บลูทูธจ้ะ
อ๋อลำโพงอ่ะเจ๊
เป็นบลูทูธค่ะหูฟังค่ะ
อ๋อหูฟังบลูทูธ โหอลังการมากเลย รวมหมดมา
เออ
หูฟังบลูทูธ
อ๋อนี่ไงเขามีไฟอยู่
นี่ไง
มีไฟข้างเดียวปะ
ต้องไปใส่ถ่านจ้ะแล้วก็เก็บของ
ข้างนี้น่าจะ
นี่ไง
ไม่ดีปะ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อมีไฟอยู่
มีไฟอยู่
อ๋อชาร์จอันนี้เหมือนแท่นชาร์จ
มันเป็นเครื่องชาร์จมันหมุนได้ป่ะเดี๋ยวคุณลองถือกล้องนะ
ที่ชาร์จรูชาร์จอยู่ตรงไหน ดูที่เสียบสายชาร์จ ตรงไหน เปิดยังไง <chuckles>
มันก็เสียบอยู่อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอตัวเครื่องมันต้องชาร์จหรือเปล่า ตัวไอ้กลมๆอ๋อหมุนปิดไว้
เอามันหมุนได้ นี่ไง นี่ไง
<chuckles> อ๋อแล้วก็ชาร์จตรงนั้น
<coughs> ถ้าชาร์จฝั่งนี้
เออเออเจ๋งนะ เก็บง่าย
อ๋อนี่น่าจะเต็มนะพอเต็มปุ๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ย วางไว้กันเดี๋ยวจะได้สอยทีเดียว ได้ลำ หูฟังกับเครื่องเสียง
อะไรก็ไม่รู้
เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ
นาฬิกา
นาฬิกาเอาดู แกะดูนะ
อ๋อนี่สายขาด
อ๋อ
อันนี้ก็ดีอยู่ ซันโต้เหรออ่านว่าอะไร
ซันโต้
อันนี้หยอด
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับ <laughs> นาฬิกาซันโต้ มันกันน้ำได้ทุกคนมาวัด heart rate อะไรได้หมดหรอปะ
มีแต่คนอยู่เนาะ
เออ ลอง search หานะ ไม่มี navigate นำทางเลยด้วย เปิดทันที โอเคเจ๊ปาให้
ตามนี้
ราคาก็ตามนี้นะครับผม
หลายหมื่นคนดูแลกกันไป
ใช่ อะไรผมก็ดู โอเคครับผมก็ผมได้เครื่องอัดเสียงนะวันนี้นะใครที่บอกว่าผมมาดูอย่างเดียวไม่ซื้อโหซื้อแต่ว่าอาจจะเป็นหลังไมค์ใช่ไหม ใช่แล้ว
หมุนกันเรื่อยๆ
จ่ายแล้วคุยกันหลังไมค์ตอนนี้ก็ได้มาตัวหูฟังบลูทูธนะครับแล้วก็นาฬิกาของ ซันโน่ เนี่ยนะครับทุกคน3อย่างนะ ในราคาเบาๆอ่ะแถมถุงให้หน่อยครับ
ได้เลย
แถมถุง <laughs> เดี๋ยวจะไปแถมถุงให้หน่อย ของก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่นะทุกคน
เป็นที่ชาร์จใช่ไหม
อ๋อนี่ก็ หา
ไอแท่นชาร์จใช่ไหม
อ๋อแท่นชาร์จไงแท่นชาร์จไร้สายป่ะตรงเนี้ย อ๋อใช่ใช่ใช่ แม่แท่นชาร์จไร้สายของซัมซุงอ่ะ
1 บาทเบาๆ
โอเคครับผม <laughs> เราอุดหนุนกันไปโอ้ยเดี๋ยวนะโอเคครับผมก็วันนี้
ค่ะตัวนี้ค่ะ
น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับร้านเจ๊ปาวันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมค่อยมา อัปเดตรายการของให้ใหม่ก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับ อ๋อมี PSP
เดี๋ยวหนูขอโทรหาเฮียแป๊บนึง
<laughs>
ให้แค่ตัดสินใจเอง
โอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวที่หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ